น้องเอ้ยุกเยี่ยมเยี่มเยี่ยมทายรูปให้นี่โอ้ยตากล้องได้มาเนี่ยอันนี้สองไซส์ไปตยเยเฮ้ยโอ้ยมินเดอนี่เอาขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้อทางยายเด้อขอบบุญขอบคุณในร้านอ่าฝากเครื่องมาให้พี่น้องบาบุญสละวันจัมมวนสองกล่องหรือว่าสองแก๊สมาหอดเรียบร้อยได้ไหมเด้อ ไปละเนาะคุยแล้วมื้ออื่นกะบอาจจะเดินทางแหละทางบุญกับอะไรพี่น้องเดินทางขึ้นเซโปนเนาะอ่าขึ้นทางเซโปนหมดละแล้วกัอันนั้นพี่น้องเลยเนาะอ่าพร้อมด้วยมีของไปมอบเนาะให้กับน้องปูเปี้ยวพี่น้องเลยเนาะ<ป>น้องปูเปี้ยวไปยิป้มหวานยิ 20, ้มคิ้ว วาวจบแล้วจบแล้อ,อ,อ,อเอาปลาเนี่เปิดคลิปเปิดภาพออกมา โมเมนอยู่หอยู่หน้าเด้อบาดนี่พี่น้องเลยฟินเนอร์ <c oughs> อ่าลุกงงเงิงขงึ้นมาลงมาตักบาดอยู่วัดอยู่ว่าดเด้อเหมือนนี้พี่น้องเด้อเนาะเป็นบุญเขาสากหลังจากบุญเขาประดับดินแล้วอะเป็นบุญเขาสากบาดนี่เด้อพี่น้องเลยอ่านี่พี่พี่น้องเลยเออนาะเครื่องตักบาดใส่บาดทำบุญทำทานนี่นะเนาะคนศชลาร์คือเมื่อก่อนอยู่บ่เนาะ เออลูกไผ่มาแล้วพูวลูกไผ่วินเนอร์วินเนอร์กูซาบ้าในวินเนอร์สบายดีสบายดีพี่น้องโอ้ลุงพุ้งผัวมาบ้านในพี่น้องพูเนาะใส่รูดในใส่กระตาสบายเนาะใส่กระตาหลอดเนาะเะไม่่มโอ้เอ้ยเอ้อน้าหัวจะง่วงกวนหน่มาว่านหนิ ข่อยไปหาเจ้าอยู่บ้านบนแห่งก็ู้เห็นมาในนอนบนเบื่อไปเพื่อนดีดมอยู่กันด้วยโอ้ยข่อยไปหาเจ้าอยู่ท่าแขกอ่าถามมาบนเท่งอ่ะเขาก็เมื่อว่ะสิไปปุ๊บถ่ายคลิปเดียวผมบ้าเลยถึงไหนขับรถอ่าอ่บ่คือวันไหนไปทางเขมของบ่เข้มของอายุเข้มของอ่าจะบ่มาทางนั้นบ่หูคลัเไปเี่เทาเลย

ตาลกเกูกะได้ออโ,อ,อ,โ,อ,อ,โอ้โหเทวเทโอ้เท่เนาะอืาโอลยงามเลยอ่ไอ้ใส่ขอบตามีย่งลูกนโะอลืมยังนไหเอาไปหอยไัูเอออ่ะ,อะขอซื้อมาอยู่เนี่ยฉีดนะไปคัดเอาอยู่ออกอยู่แต่ดูคัดเอาล้วอ่า อ๋อคนหลายเด้ขอพุญเลยแต่ว่าแดดนี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละคนว่าเขาวัดทำบุญเนี่ยต้องลำบากแน่เนาะตากแดดก็เอาห่อนเหงื่อแต่เหงื่ยเต้นนี่พี่น้องเอ้ยใช่อยู่บนแดดนี่เอาปาดเลยยางเะไรบุญยางใช้ไหมยางเก่านะหมดยางแล้วบุญเออเฮาเฮายางเฮาเฮายางเองเฮานะต้องเป็นต้องเป็นนางใกล้ ไปพี่เนื่อไปเ <ooh> ขามาวัดระบาดในพี่น้องเลยตื่นคนร้ายบา่ในพี่เนื่องโอ้ร้ายคักขนาดพี่น้องเลยเนาะอยู่ตามห่มตามเงาเนี่ยนางไก่บุษราวนี่วินเออให้ป้าเรามาตัวนียตัวแม่ตัวแม่นางไก่บุษรา,นนา,ก,าก่อนไก่สาวอ่ะเออ,เอ,อ เนเอาศาสตร์มากกว่าพ pues uh, ี่พี่พี่พี่นี่มาต่อนี่นั่งนั่งนั่งน่่งนลยน่งงนาลงนั่กน่น่นั่งนงั่งนน่นอ่งนั่่นั่งนั ไอเชอร์มาแหละนั่นแม่รถไอเชอร์บุลุกปะฮะแม่นปะพี่นงค์เลยภาพบรรยากาศเด้อเก็บภาพบรรยากาศทักบาทอยู่วัดบ้านโคกใหญ่พี่น้องเลยเนาะวอ่าปัดป่านโคกใหญ่เมืองอุดรจุมพรแขวงสะวนนาเขตพี่น้องเลยเนาะในนางจุ่มตามโฮมใหม่โฮมตอกพี่น้องเลยเนาะอ่าแค่ไหนแต่ฝนบนตกใส่ คนกับเพ็ดต้นเพชรยังลงมาญิยหาดที่พี่น,อนอ้องเนาะที่ดวงดับไปแล้วอุทิศสวนบุญกุศลพี่น้องเลยตามที่กองประเพณีศาส,สนาผุดเฮาเให้ออล,ลูกฮัลโหลไอ้ฮัลล์ฮัลล์ไอ้เรียนเราฮันลูกหยาดุงเนาะอย่าล้มเนาะล้มเนาะลูกเนอกอาะ

แล้วก็ไปนั่งปะนายตัวนั่งนายป้านั่ตงได้วาเกเป็นั่งตงเงา้ลาจลก บว้อืมของของวะบเ๊ะเ๊ะบ่ของไผ่นี่เข๊ะบ่วินของไผ่ของวินของวินบ่ของวินเอน่ะขึ้นอยขึ้นูละเข๊ะบึงของวินบ่นี่นะะอสบายดีปะรุมกันสสบายดีปะร่งมกัน สบายดีเดี๋ยวบังพัดทุกคนสบายดีสบายดีสบายดีเด้อปลาลูกไงเนาะสบายดีบ่ตะกูสกุลขอไมน่ดยเนาะหลังจากขึ้นไปใส่บาตอยู่ในวัดพี่น้องอยู่ในบ้านกลับลงมามาแกะเบิ่งกล่องปริศนาก่อนพี่น้องเไยเนาะของพริศนาจากทรงตรงมาจาก เออเิ yup. uh, ่งเ so ืองเอ่ส่งตรงมาจากตลาดเพิ่นบ้านโศกสวนี่ก็ถนนบยังกะเดีวไ้อ่นเป็นยังกะชะาง กูนบ่ะย,ยังกูบ่ะย,ยังกูใชย,ยังกูขอโทบทอลไฟพี่น้องก็เอาอ่าอนหนังสือกันได้โอ้ยอ่าอ่านภาษาไทายบมเด็กอืมตลาดเพิ่น,บ,น,น,นบ้านโศกสวรรณบ้านโศกสวรรณโศกหรือโคกบ้านโคกเนาะนี่โคกเนาะบ้านโคกบ้านโคกสวุวรรณ ถนนเนี่ยเนาะถนนสยางสยางชะยางกรูบาบุญสาลวันอ่าผูทร <c oughs> งคุณ่่ล <c oughs> คุณวราพรวราพรเนติกุล ยังก็ซอยซอยเสริมพระเกียรติหนานาเอนนายตำบลนครนายกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนายจากยิ่งตรงมาจากนครนายกเ้ยพี่น้องเด้อนครนายกสองกล้อง จนนี่เาสองกล่องพี่น้องเลยจากคุณยายของไพวินนี่วราพรนี่ที่กุลเนาะโอ้ยของไพินเนาะนี่เขาขอบุญขอบคุณขอบอกขอบใจเด้อทางยายเด้อขอบุญขอบคุณในร้านฝาเครื่องมาให้พี่น้องบาบุญสารวันจั่มม้อนสองกล่องหรือว่าสองแก๊สมาหอดเรียบร้อยได้แม่เด้อทั้งแม่ฮอนวาที่มีลายซื้ออยู่ในนี่อยู่ในกล่องอยู่ พอสิมีของภายในที่ฝากให้ภายในเนาะเดี๋ยวบรก่อนพี่นองเลยของพ่องแก้กอของแม่นะแก้แก้นี่กอนเนาะแกแกนรงกรพี่นองเลยเฮ้ยวิ่งแก้วิใช่กาเกงเดอันี่กอดแก้แก้แก้เฮ้ยวินเอาเอาเ เอ๊บเอ๊บขอนีได้ปล่เนาะมาไวนอึบนี่อ้ยต่อยังนี่เอ๊บเอ๊บแล้ีพอแค่นีนอ๊บเป็นยังไ้เป็นไง anh phạt nhang mà hay ngay phạt nhang mà hay nó anh phạt nhang mà hay quá thôi thôi ว้ากคืดึงเขาแขกพี่น้องเลยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอืมใจเย็นลูกพี่ใจเย็นพอเบิ่งก่อนคือมีชื่อไขอบใจยายก่อนขอบใจยายขอบใจงามก้มมือลูกหัวก็มือก้มหัวโด้อตาทูป็นยัางเงเบิ่งข่อยเลยบึงเฮยังวินเกือบน้อยเกือบน้อยไายได้ยีบาทเกือบหน้อยไานี่วินวินมีเดีวินมีเดียวของเพิ่นเกือบคนเกือบคุณในลูกของเพิ่นโอ้ยใส่ ของไพ่ win ใส่ของ win เบอร์เกือกขีต้มหมดแล้วแต่ของเป็นของวินเนี่ยเนาะเดบงกรของไผ่จะบหนีิเดบงกรเพื่อนมีแมวลองบ่อยเพื่อนลองก่อนเนาะเพื่อนลองก่อนเนาะส่งเนาะส่งเสื้อเพื่อนอะไรน้ำเทพมงคสีดำอือปบงกรได้มีของไพ่โอ้โหสวยอ่ะเมตุ้ยแล้วนั่นนี่เนาะโดยโอ้โหหัวใจเมนหของไพ่อ่า เหน็นนะบ่บรรุ่่งร <English> ุุงเมนี่อนพี่ผานห่อนเหม็นตุยอยู่บ่นี่ยมันยี่านห้อนอยู่บ่นคอยพี่ได้นี่ยเสียผาพี่น้องเยเนาะกระเป๋อันนี้่ะเปารกไเรกไได้ของวินได้จ้ะไวินยังินเปารกนี่หม็นตุยตัวนี้เย้ ด้วยตอนนี้เป็นกระเป๋าเออกมาโอ้มีเสือลูกไหมอืมฮะโอ้งามมารีเอองามงามมารุปะงามเนาะเป็นเสือผ่าไนเลยพี่น้องเลยเนาะเสือผ่านาแพรเอ้าวิน่งไปทางที่ลูกเก็บมาหน่อยลูกละพลังกระมีให้จิถิมเก็บเบื้องใยลูกละเขี่ยไปดีเขี่ไปดี ปูมือด้วยเอามาเลยเ็เสือลูกไหมป้าโทษสีชมพูอ่องตองนี่เอาอืเนีเป็นเลดเนาะเป็นเชี่ยวขาลเลยนี่ยังไงเสียกล้าักพักๆๆนี่เนาะเย็นสบายเกือบมาเกือบบางินเนอ่์เกืบตกแล้วเห็นเกืบนี่ป่าเลยป้าลุงเลย เอาวะวินเจ้าวเป็นโค่นนี่ผ้าทุงผ้าทุงบ่ทุ้งไม่ไมเสื้อผ้าอืมอ้าเป็นเสื้อผ้ามื่อสองพี่น้องเลยเนาะเสื้องผ้าให้ส่งมื่สองเพิ่งกันยังไม่ได้พี่น้องอะยเนาะโอ้กระเป๋างามว่าใช้ชอแมเอ็มวิน

หมวกหมวกหมวกยำนืมหมวกยำน o แาแพ้โอ้ยีตมงามอ่ะนี่ตุ้ยตตุ้ยนี่มาเดือดสุดตุ้ยโอ้เสื้ออเมซอนใช้นเย็นเนาะเเอออืม แบแกวหวได้เนาะนี่ชมข้าวสารป๋ชมข้าวสารตั้งไมมีตื้นนังไงลูกตั้งไมม่นังไงนิวขูเนาะฟังขางเฮะอึบกองบิดไปกองนี่บาดเลยนีตู้อีต้ใส่เลบอนี่อ๋อจับก้องนี่ใส่ได้อเด็ลั่นเอามาดู รวมลงเลยเ <ừ. S 1> ตะมานังทังนี้มานังเหม่อนกันมานางังเตะมอน ข่าไปสดบสยใช่ได้พ่อมันมันเป็นเงาเลยเอยๆแตกดูก็ได้มันตุ่ยใสกูหลาวนะไม่พอไหนด้อ เด็กๆนะมองเสือนะเห็นน้ามองเสือนี่าบดชิดแรมัปตุ้ยหมดายเอ๊ะ เทจะบายดีตอนนี้เทพอืมบายดีตอนนี้เชือกผ้ากั้นหนึ่งกันนะว้าวว้าวว้าวชงโอ้มาแต่แม่น้องนิ้วแล้วอันนี้โอ้มาแต่แม่น้องนิ้วก็เอวนิ้วฮะชง ม่ตุยเฮ้ยหมอกเหรอหมอกโอ้หมอกเป็ดหมอกเป็ดมอกโอ้ยเอา่าวินนีมเป็นยาอย่างเด้แม่คนบอกว่ามียาลำแม่นคนกุยหลจังเลย เหป็นเห็รอเห็ตุยเงนียรอเห็ปลาลูกเมืองน้ำเห็นรอช่องรอเห็นอะไชนี้มีพาราเซตมอนยาพาราเซตมอนห้าร้อยยาแก้ปวดหอมกุ้งเทส่าเมเป็นอีกชนเป็นยาแบบเนาะเป็นยาน้เป็นอะไรเนาะค่อยลูกค่อยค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 อยอ่ออ่ยอยย่อคยคอยคอยลยอ มีของเพิ่าหันเบืองกันดูเลยพน์เมือนองงามแท้เลยฮะอีายอีายอาพแาเืองันเด้มีลืยอสือได้คือเมงฝากพันใแม่อจิทรงท่าแม่พันอุอีกหนึ่งมีลาสือ่งีใจโอเคเอาหินนันหลลูกตีแม่ ถั่วถั่วถั่วมากถั่ยกับขามีลายสีนี่นี่ืๆนี่จทำามทำไม่ทำไม่เป็นม่ก่อนเอป็นสีแหย่แเน่ตัวเลยกเนาะนี่นี่าตื้บ้างเนี่ยว้าวสวยไปลุงบาไปลุงบ้างเลยเฮ็ดรอเอไปลุงเน่ เทปลุงเลยอี่อื้อุ้ยเนอเหน่เลยนะอ,อันนี้นะเกือบพัดสนเนอบ้าบินเกือบอะนรเเฮ้ยปลลลุงเฮ้ยปลาลุงให้บอลลุงมาหนงามงามงาบไอ้ลูบ่าว่ดูบ่าว่ทัวร์นี่อะไรอือจอก จอกว่จอกแบบแบบโดมีโดมอย่างนเลยดมีดมอยงางนี้ยกิบบเอาปะโอยือโลมกันอ้นึนโลมกันจอกกันเลยจอกกินน้ำให้กันด้วยด้อยก้เนกันด้ตุนนกระตุนกระตุนเอีตะกี้คนไทยทานได้หน่เลย คือมีลายสื่อเนาะเป็นาเป็นเลยว้าวพวกมีลายสื่อนะอันนี้พี่เตชงมาให้สืสิมียังไงหวายว้าววินมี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 เฮ้ยมอนมอนน้อย Kitty Kitty lạc. lắc ơi. A tuổi bay. Bye. Nóng huyên. Nóng môn, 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 môn. Nóng môn, môn. Nóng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  môn.

ได้ได้บาทที่ใจเพื่อแล้วกันดูไหมฝากเครื่องมาให้พี่น้องเลยเนาะบูมีลายสีอื่นมีแต่บาบุญซาลาวันเท่านั้นเปิดธนาพี่น้องมีแต่บาบุญซาลาวันเพิ่งเบิ่งกองหน่ออีกก่อนคิดว่าสิมีจดหมายหรือว่ากระดาษอยู่ในนี่บูมีพี่น้องไรเนี่ยบ้างกระดาษบูบาบุญซารวันบาบุญซารวัน

่ต้น่ยนี่มิตนใส่ตัวนึง,นง,งพี่น,น,น,น้องกลโอ้พอดีเนาะมีกระบุกลมตัวนี้มันยืดเดี๋ยมันตืน่นเนาะใช่เย็นนมเย็นเอาไม่แต่เลือกเบิง้งพับไว้เด้อจะส่งทามเมพนหนึ่งทหนึงมีของภายแน่น ดอยปนุใจในบางตู้อืมพี่น้องกันเลยครับเด้อคุณยายเด้อเนาะทางจะได้การทางมาบุญแนาะคอาคุบครัวขอบบุญขอบคุณขอบโมกขอบใจเด้อทางคุณยายวาราพรขอบใจนะลูกขอบใจเด้ยายเนี่ยอยู่ทางนครนายกพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางจังหวัดนครนายกฝั่งไทยก็ขอขอบบุญคุณขอบโมกขอบใจเ้ยยายเด้อก็ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้ง ให้สุขก,กายสบายใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นในยายเด้อขอบคุณขอบคุกบใจหลายเนาะคูดแล้วอื่นกะอ่าเดินทางแหละทางบุญกับนะพี่น้องเดินทางขึ้นเซปนูนเนาะอ่าขึ้นทางเซปนูนพอละแล้วกะอันนั้นพี่น้องเลยเนาะอ่า,นะอาพร้อมด้วยมีของไปมอบเนาะให้กับน้องปูเปี้ยว พี่น้องเลยเนาะน้องปูเปี้ยวอา่าซึ่งเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวติดตามเบอร์น้ำกันคลิปต่อไปพี่น้องเดี๋ยบุญแจงอีกเทอน,นึงนะเนาะอ่าแต่ตอนนี้ขอบุญคุณของมุญกบใจเด้อพร้อมแจงทั้งเอ็กซ์ซีบาซุกูสุขขสคนจะเดินทางขึ้นเมืองเซโปนเมืออื่นวันจันเนาะตอนเสาร์ไปกับลุงจันคือเก่าส่วนบาคเคยลาบอกว่าสิลงมาหรือว่าสิตายพุ่นเนาะเดี๋ยวถามแล้วอีกเทน,นึงพี่น้องทางบาคเคยลาเพราะว่าขึ้นไปก่อนแล้ว เสร็จทามหากันอีกท่นึงโอ้เสียงงามแท้เลยเสียงผู้ใหญ่ได้ขอ uh, ่อบุนะม่น้องนิ้วขอบคอยบกใจะใจได้เป็นเสียนใจเย็นเนาะอนี่สบาย้ื่มรำ เดือดเออติดใจครับไม่ชนยางบมาดใส่รถสติหุ่นใส่รถหุ่นปลาด้เลยอั <laughs> ออนตรหมวกนั่แหน่ะอย,ย่มันมันมีรูมนันไหนไปโอเคซาพี่น้ร์เอาเลยชนะคิดนี่ก็บบุญเมียอย,ย่างไรได้พี่น้องเด้อพาลูกพาเมียลงไปใส่บาดขึ้นมาเราเบิ่งเครื่องของทีว่าทางเมียคนฝากมาแต่ทางคองนาย,ยกเด้อได้เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเอฟซีปทุกทานที่เข้ามาหามาส้มเดอ้อสหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วพี่น้องเอ๋ยพกๆกันคลิปหน้าสบายดีสบายดีเวนเนอร์สบายดีเวนเนอร์สบายดีโอ้ยบายดียดไม่บายในบายบายบายยิ้มหวานยิ้มคิ้วตาหวานชงรอชงโลหอมทั้งไหนไไหอมเนี่ย ก้มหัวลงมือจไปเด้อไปสาวพี <mean> ่น um ้องเออหยุดอีมีแหงเด้อบัสขูดสกคนเด้อไป